ดื่มกาแฟแบบไหนให้ได้ประโยชน์สูงสุดครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเชื่อเลยว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเป็นคนชอบดื่มกาแฟนะ วันนี้ครับลองมาเช็คกันครับว่าดื่มกาแฟแบบไหนดีให้ได้ประโยชน์สูงสุดครับหนึ่งครับเลือกช่วงเวลาการดื่มให้ถูกต้องนะครับ ผมต้องบอกงี้ครับว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะว่าในกาแฟเนี่ยมีสารสำคัญที่เรียกว่าคาเฟอีนครับ ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายตื่นตัวนะ แล้วก็สมองสดชื่นครับ แต่จะมีความเชื่อมโยงกับฮอร์โมนหนึ่งตัวที่เรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลครับ ฮอร์โมนตัวนี้ครับคือฮอร์โมนแห่งความเครียดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คาเฟอีนมาเจอกับคอร์ติซอลเนี่ยหรือฮอร์โมนตัวนี้ครับจะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดความเครียดได้สูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับการดื่มกาแฟเนี่ยควรจะเลือกในช่วงเวลาที่คอร์ติซอลเนี่ยไม่หลั่งออกมาด้วยนะครับเพื่อลดความเครียดให้กับร่างกายครับและทำให้ร่างกายหรือสมองเนี่ยสดชื่นขึ้นนะครับหนึ่งครับควรดื่มช่วงเวลา แปดโมงถึง เก้าโมงนะครับสองครับเที่ยงถึงบ่ายโมงครับและก็สามคือ ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะครับ สองครับถ้าคุณเป็นคนติดหวานครับให้เลี่ยงน้ำตาลกับเลี่ยงครีมเทียมนะให้ใส่เป็นน้ำผึ้งกับนมแทนนะครับผมเชื่อนะครับว่าทุกคนที่ดื่มกาแฟเนี่ยไม่ได้ดื่มเฉพาะกาแฟดำนะบางคนอาจจะติดหวานบ้างมันบ้างนะครับแต่สิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงคืออะไรน้ำตาลและครีมเทียมนะอันนี้จะมีผลเสียต่อร่างกายค่อนข้างเยอะเลยครับถ้าเกิดบางคนยังติดหวานนะครับผมแนะนำว่าเป็นน้ำผึ้งเนี่ยจะดีกว่านะเพราะน้ำผึ้งเนี่ยจะมีโภชนาการทางอาหารเยอะกว่าน้ำตาลนะครับแล้วก็จากครีมเทียมเนี่ยผมแนะนำว่าใส่นมแทนจะดีกว่านะครับสามครับดื่มในปริมาณที่ถูกต้องนะครับผมต้องบอกงี้ครับว่าร่างกายคนเราทุกคนเนี่ยจะรับคาเฟอีนได้หนึ่งวันเนี่ยไม่เกินสี่ร้อยมิลลิกรัมนะครับและในหนึ่งแก้วครับค่าเฉลี่ยนะทุกคนนะหนึ่งแก้วเนี่ยจะมีปริมาณคาเฟอีนประมาณหนึ่งร้อยมิลลิกรัมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรดื่มเกินวันละ สามถึงสี่ แก้วนะครับสี่ครับไม่ดื่มกาแฟในช่วงเวลาท้องว่างนะครับเพราะว่ากาแฟเนี่ยจะทำให้กระเพาะเนี่ยหลั่งน้ำกรดออกมามากเกินไปครับเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เราดื่มกาแฟเนี่ยในช่วงเวลาท้องว่างบ่อยๆนะจะทำให้น้ำกรดเนี่ยหลั่งออกมาบ่อยมากนะครับมีโอกาสส่งผลทำให้เป็นโรคกรดไหลย้อนได้นะครับและนี่คือเทคนิคครับการดื่มกาแฟให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเป็นคนชอบดื่มกาแฟนะครับหรือเป็นคอกาแฟก็ลองปรับใช้กันได้นะครับ